สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ค่ะวันนี้นะอยู่กับปอยเต็นท์รถ MC เก้าเก้า เช่นเคยนะคะ วันนี้มาจัดโปรโมชั่นนะคะของวันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะวันนี้เอา X Series กระบะ สี่ ประตู โอ้โห รถสวยๆ ไมล์น้อยๆ พี่ๆ ท่านใดที่หารถกลับบ้านปีใหม่เทศกาลปีใหม่นะ วันนี้นะคะปอยเอามาถล่มราคานะคะบอกเลยวันนี้วันดี วันนี้วันดีนะคะ สิบสอง เดือน สิบสอง หนึ่ง ปีมีครั้งเดียว หนึ่ง ปีมีครั้งเดียวนะคะนี่เลยซ้ายขวานะคะสวยไปหมดอ่ะขออนุญาตดูฝั่งซ้ายมือจะ สองหมื่นสองพัน กิโล ฝั่งขวามือของปอยจะ เจ็ดพัน โลชอบคันไหนจัดเลยค่ะ ปีเดียวกับ ยี่สิบสองเอาคันแรกก่อนไหมคันแรกนะคะ ใครที่สนอกสนใจสามารถเข้ามาชมรถที่ร้านของเราได้นะคะ MC เก้าเก้า เปิดทุกวันและรถทุกคันเราคัดจริงๆนะคะการันตีเครื่องเกียร์กล่องให้ สาม ปี สามหมื่น กิโลหลังการขายนะคะ ไม่เคยตัดต่อดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะคะคันแรกเลยนะคะ ตัวนี้ X Series แท้นะคะ X Series แท้สวยจากเดิมจากโรงงานเลยนะคะ สภาพบอกเลยกิฟน่ะถ้าเป็นคนก็จึ้งน่ะจึ้งจริงๆเอามาชมนะคะ ส่วนคันนี้ได้กุญแจสองดอกนะคะ พี่ๆคะกุญแจได้สองดอกนะ ภายในบอกเลยนะวู้ยสวยจริงๆนะ จะสวยอะไรขนาดนี้ ลูกค้าขาคันนี้นะออกห้างอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นสี่พัน นะคะ เพราะฉะนั้นมาอยู่ที่ MC เก้าเก้า นี่ บอกราคาก็แล้วกัน บอกราคาก็แล้วกัน นี่ราคาหน้าร้านนะคะ พี่ๆขา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
เก้าพันบาท
บาท ราคาหน้าร้านนะคะ ราคาเดียเขียนจนซีดนะมันเจอแดดนะเขียนจนซีดจนเจอแดดนะแต่วันนี้วันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลดไปเลย แปดหมื่น บาท เพราะฉะนั้นคุณจะเหลือราคาพิเศษเลยพี่ๆช่วยกันจำด้วยนะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทอีกทีปีหน้า
เก้าพันบาท
มันตื่นเต้นยังไงก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> เออนะตากล้องอ่ะชมดิสวยไหม สวยไหมตากล้อง นี่ เออมันก็สวยอยู่ละพี่
จิบจิบเลย
เออมันก็กรี๊บนะบอกเลยอ่ะห้องกระโปรงไหม ที่จริงก็น่าจะใส่กระโปรงมาเนาะจะได้เปิดกระโปรงอ่ะเปิดกระโปรงรถก่อนก็แล้วกันเออนะคะเออกระโปรงรถก่อนอ่ะอึ๊บอึ๊บอืม โอ้โห ลูกค้าขาประหยัดเงินไป สองแสนสองหมื่น บาทนะคะสำหรับใครที่ได้รถคันนี้ไปยินดีด้วยนะคะเพราะว่าคุณได้คุ้มมากๆนะคะเฉพาะโปรนะคะลูกค้าสามารถโอนจอง สองบัญชี บัญชีของคุณมาลัยนิ่มอนงนะคะผู้จัดการ MC เก้าเก้า ของเรานะจ๊ะคราวนี้ย้ำกันอีกรอบนะคะราคาหน้าร้านไม่ต้องสนใจเพราะว่าโปรวันนี้วันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง โปรจัดโปรให้เหลือราคาพิเศษ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะไปต่อคันที่สองเลยคันที่สองก็
เก้าหมื่นเก้าพันบาท
X เหมือนกันนะคะ X เหมือนกัน ไม่ใช่ X Series ยังไม่หมดเอออะไรวะ X X เออนี่เห็นไหม X ไหมล่ะ X ไหมตะกล้อง
เอ็กเลย
เอออันนี้ X จริงๆนะ X Series นะคะหน้าใหม่ๆแบบนี้คันนี้นะคะวิ่งอยู่ที่ สองหมื่น กว่ากิโลนะคะพี่พี่ขาขายราคาเท่ากันสองคันนะคะสองคันนะคะปีเดียวกันแตกต่างกันที่เลขไมล์นะคะขายราคาเดี๋ยวดูห้องเครื่องก่อนไหม ว่าจะเหมือนกันขนาดไหนนะ แต่ ตากล้องบอกนิดนึงคันนี้มากุญแจมาดอกเดียวนะ นะคะกุญแจมาสองดอกให้สองดอกดอกเดียวให้ดอกเดียวนะคะ ไม่เก็บไว้นะจ๊ะไม่เก็บไว้ เออนะ มันสวย มันจึ้งจริงๆ มันสวยมันจึ้งนะคะลูกค้าขาที่นี่นะ เอ็ม ซี เก้าเก้า ของเราออกรถแค่ เก้า บาทนะฟรีจัดฟรีโอนภาษีพรบรับประกันเครื่องเกียร์กล่องให้ สาม ปี สามหมื่น กิโลหลังการขายนะไม่มีตัดต่อดัดแปลงน้ำท่วมใดๆทั้งสิ้นพี่ๆรีบมาตามรีบมาจองกันเลยนี่สภาพห้องเครื่องสวยๆงามๆใสๆแบบนี้โอ้ยไม่จองไรนี้พี่จะไปจองไรไหนมันถูกจริงๆ X Series ขายเหมือนแคปเลย ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเฉพาะโปรวันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เท่านั้นนะคะ ออกรถ เก้า บาทนะฟรีจัดฟรีโอนภาษีพรบลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกได้นะคะ เอกสารไม่ยุ่งยาก ทักมาได้ ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า add ลอเอ้ยและรอ add ไลน์ add ไลน์มาพูดมาคุยกันได้นะคะ ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า วันนี้ก่อนจากไปพี่ๆฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ โปรโมชั่นอะไรดีๆเด็ดๆปอยจะมาลงให้นะคะเมื่อคืนก็ว้าวุ่นกันนะเออนี่ค่ะจัดแล้วนะคะ จัดแล้วนะสองคันนะคะสองคัน X Series เอาย้ำกันอีกรอบนะคะ ราคาพิเศษนะคะสำหรับเดือน สิบสอง นะคะวันที่ สิบสอง นะคะหกหก เหลือ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นค่ะนะคะ
เก้าหมื่นเก้าพันบาท
ไปเลยค่ะ